สวัสดีครับมื้อนี้ผมก็มานาครับ ออกมานาตามภาษาชาวทงนะครับมื้อนี้ผมก็มาพ้อนกตัวหนึ่งครับที่มันบินบ่ได้ผมก็สิมาสัมภาษณ์เป็นหลายภาษาเด้อครับบ่รู้ว่าสิฟังออก มันสิตอบกลับบ่ครับ ผมก็บ่ฮู้ผมผมบอกกับมันมันก็บ่เว้านะอืมมาเบิ่งครับ คุณมาจากไหนครับ ดู ไม่ตอบ คุณเป็นคนประเทศไหนครับ ไม่ตอบครับ โอ้ ภาษาอังกฤษ อืม นิกเนม ไม่ตอบครับ อืม Where are you come from? ก็ไม่ตอบอีก โอ้ ว้าว ไม่ตอบครับ ดู ไม่ตอบ นี่ นี่ตะอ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 ะเฮ้ยชินไหมเนี่ย ไม่ดุเหมือนแต่ก่อนเลย แต่ก่อนขบนิ้วขาดนะ อืม แปลกดีเนาะท่านผู้ชม นกอะไรอะ่ะ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะ มันนิ่งเกิน มันไม่บินหนีผมเลยอะดู ผมมาเจอมันก็อยู่นี่หลายชั่วโมงแล้ว มันก็ไม่มีรอยโดนยิงมานะ อืมแต่มันไม่พูดกับผมเลย เราก็จะมาเออสัมภาษณ์เป็นภาษาอีสานครับ เผื่อมันคุยกับผมได้ เจ้ามาแต่ไสอะเจ้าเป็นคนหม่องไหนเนี่ยกะบ่ตอบ เจ้าเป็นคนอีสานบ่โอ้ยกะยิงโพด คนเฮาอ่ะ ยิงโพดคู่บา เจ้าถืกยิงมาบ่นี่ เจ้าคืออั่นยืนอยู่ซื่อข่อยเบิ่งเจ้าก็บ่ถืกยิงนะ เจ้าคือบ่บินนั่นไปหาลูกหาเมียไปหาซองจั่งซั้น เจ้าคือมายืนแอกอยู่นี่ข่อยก็บ่เข้าใจเดะเนี่ย มันเฮ็ดให้ข่อยได้คลิป เข้าใจบ่เออ เจ้าสิไปตอนใดนี่ เจ้าสิยืนจั่งซี้เบิดมื้อเจ้าก็บ่ได้เดะเจ้าสิบ่หิวหยังเลยติ ก็สิบ่ตอบข่อยเลยเนาะ เห็นว่า ก็สิบ่เว้ากับข่อยเลย อืม จั่งซี้ละ ขนาดนกยังบ่เว้านำอ่ะ นับประสาอิหยังอ่ะเฮาสิมีคนคุย นี่แหละ แจ๋ว